โอเค สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำ Drinking Machine นะ Interesting เป็นเครื่องกดน้ำนั่นแหละครับนะ มาเป็นแบบ ผมไม่แน่ใจนะว่าเป็นสัตว์ประหลาดหรือว่าไดโนเสาร์กันแน่นะ นี่ไง ชุดนี้มีแก้วกระดาษ2แก้วมาให้ด้วยนะ ตรงข้างบนนี้ก็จะมีถอดออก รู้สึกว่าเป็นแบบอะไร ภาษาจีน โอ้ อะ ไหนลองดูซิ ว่ามันเป็นยังไง อ่ะ เดี๋ยวขอเทนิดนิดนึงละกันนะ เดี๋ยวน้ำมันจะไม่พอ เวลาใส่ก็คว่ำอย่างนี้นะครับ ปิดให้แน่นๆนะ แล้วก็ตั้งฉากเลยครับ ไหนดูซิ อ่ะ ออกแล้ว โอ้ ออกเร็วดี นี่ไง ออกแล้วครับ ใช้งานง่ายๆนะ ชุดนี้ ก็ใส่น้ำได้หลายแบบนะ น้ำหวานน้ำโค้กแบบนี้ก็ได้นะ ชุดนี้ก็มีอยู่สีให้ได้เลือกกันนะครับ ตัวนี้ก็จะมีล็อกมาให้ด้วยนะ แก้วกระดาษ2แก้ว ตัวนี้ก็จะเป็นคล้ายๆกับ คู่มือนะ แต่เป็นภาษาจีนอ่านไม่ออกด้วย อ่ะ แค่นี้พอ คว่ำหัวนะครับ ปิดให้สนิทนะ แล้วก็คว่ำหน้า กลับมาเหมือนเดิมครับ เอาแก้วใส่นะ แล้วก็กดเลย อ้าว ทำไมตัวนี้ไม่ไหล หรือต้องปั๊มหน่อย อ้าว โอ้ ออกแล้ว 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 ทำไมออก เป็นหยดๆอย่างเงี้ย โอ้ย ตัวนี้ออกเป็นหยดน่ะ กดค้างแล้วนะเนี่ย ว้า รู้สึกว่าตัวนี้มีตำหนินะเนี่ย เดี๋ยวมาดูตัวต่อไปกันบ้าง ไหนดูสิ อ้าว แกะไม่ออกเฉย อ่ะ ออกแล้ว อ่ะ ทำไมตัวเมื่อกี้ทำไมกดไม่ออกเลย ไหนดูซิตัวนี้จะกดออกไหม อ้าว ทำไมเป็นอย่างนี้อ่ะ เอาตัวนี้ก็กดไม่ออก ออกแล้วออกแล้ว ต้องปั๊มหน่อยนะครับ แต่ออกเป็นหยดๆน่ะ หยดนิดเดียวเอง อ่ะ เดี๋ยวมาดูสีสุดท้ายกันบ้าง ไหนดูสิ อ่ะเทหมดเทให้หมดไปเลย เหลือแค่นี้แล้ว ไหนลองสิตัวสุดท้ายจะเป็นยังไง ทำไมสองตัวนั้นมันเป็นนี่ไงตัวนี้ออกไหลลื่นเลย เหมือนตัวแรก ทำไมสองตัวนั้นเมื่อกี้กดยากๆนี่ไง ก็ลองไปหาซื้อตามร้านค้าทั่วไปนะครับเป็นของเล่นแผงนะชุดนี้ มันก็ใส่มาเป็นถุงๆอย่างนี้แหละนะ มีสีให้ได้เลือกกัน คลิปหน้าก็กลับมาพบกันใหม่อีกนะครับ